เดี๋ยวดูถ่ายไลฟ์คนกินโรตีหน่อยเว้ย น้ำเต้าหู้อร่อยนะ เข้ากันไหมเนี่ยโรตีน้ำเต้าหู้
โรตีอร่อยไหมพี่ เชิญที่ฮารูนะ
อ๋อคนนี้คนขนมาใช่ไหมเอายังแล้วได้กินยังอ่ะ อ่าสวัสดีครับนี่เราโรตีมาส่งกันนะ กับน้ำเต้าหู้เอาเติมพลัง
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยครับอร่อย
โอเคเอาวันนี้ก็ช่วยเนี่ยโรตี โรตีนี่นี่โอ้ยอีกลังนะเนี่ย
โรตีนี่
โรตีนี่ เอา กินกันขอบคุณมากนะ เมื่อวานฝนตกเยอะก็ เละนิดหน่อยที่ซ้าย ก็เอามาส่งเรียบร้อยขอบคุณนางฮารูนที่เขาช่วยไปรับมาให้นะ แต่ว่าทีมงานยังไม่ลงมายังอยู่ข้างบนกันอยู่ แต่ก็แจกไปเรียบร้อย เมื่อวานน้ำท่วมไหมเนี่ย ตกหนักตอนเย็นๆใช่ไหม มีเครื่องสูบแล้ว ก็ พวกนี้ก็จะทำงานได้ลำบากนิดนึงเพราะว่า มันแน่นข้างล่างมันแน่นมากมันก็มีพื้นมีอะไรกองอยู่นะ อืม เป็นไงหน่วยซ่อมเรียบร้อยไหม เบอร์สิบมันได้ยังไหมเบอร์สิบอ่ะสวัสดีครับ
เบอร์สิบนี่ยังไม่เห็นเลยครับต้องรอ
เหรอ
ต้องรอกัดเช้าอีกกัน
อ๋อ โอ้โห
ต้องรอคนสั่งซื้ออะไร
ยังไม่มาเหรอ ทีมโดน เป็นไงบ้าง อร่อยไหมโรตี กินยัง
เรียบร้อยแล้ว
ดีมากเลยกินเยอะๆนะ เมื่อคืนมีอะไรไหม ไม่มี
ปกติครับ
ไม่เจอใครไม่เจอยังไม่เจอ โอเคขอบคุณมาก ทีมโดนทีมร่วมกตัญญู ก็เริ่มงานปกติครับ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยกินเลยยังไม่ลงข้างบนยังอยู่ข้างบนกันเหรอ ยังไม่ลงใช่ไหม โอเคขอบคุณมากเจออะไรไหมชิ้นส่วนอะไรไหม เจอเจออ๋อ ขอบคุณนะพี่กวาด โอ้นี่ต้องช่วยกันขอบคุณนะครับทุกคน ขอไปหน่อยนะ นะ ขอบคุณนะ สายก็แบนไปเยอะแล้ว ตามกำหนดการนะ สวัสดีครับ ขับเวรกันเหรอ ขอบคุณนะ ผ่านช่างไป ขับเวรกัน เดี๋ยวนี้เรามีประชุมสภาเข้าประชุมสภาที่ ดินแดงนะ ก็วันพุธแล้วครับพรุ่งนี้วันแรงงานเนาะใครหยุดบ้าง แต่ราชการไม่หยุดนะ แต่ที่นี่ก็ไม่หยุดฮะไซต์ก็ลุยต่อ เมื่อวานฝนตกหนักก็เลยจะเละๆหน่อยไป เป็นไงกันบ้าง
สวัสดีครับ
เฮ้ยเป็นไง
หาคนขับแบ็คโฮเบอร์สองแปดอยู่ครับ
ฮะ
พอดีมันจอดตรงนั้นแล้วเขากำลังค้นตรงนั้นหมามันยืน
อ๋อกำลังขุดอยู่เหรอ
ที่ว่าหมามันน่าจะ
อ๋อหมามันมันเหรอ
จำจุด จุดหนึ่งที่เปิดนะ
เคนายเหรอ
ครับ พอดีเห็นจอดอยู่พอดีครับ
อ๋อเอาแล้วอยู่ไหนคนขับ
ผมกำลังไม่นำเรื่องว่าจะขอให้เบอร์สามเก้าขึ้นมาช่วย ว่าเบอร์สองแปดมา
<laughs> ได้ไหม ต้องมีกุญแจไหม
ไม่แน่ใจครับ
สวัสดีครับน้อง เรียบร้อยนะ ไปดูทางทหารฝั่งนี้หน่อย เป็นไงบ้าง สบายดีนะ เรียบร้อยนะ เฮ้ยเขาส่งโรตีมาให้ยังเนี่ย เฮ้ยอ้าวไม่ไปรับยังเขาเรียกไปรับเปล่า อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ
อ้าว อาการหน่อย ทหาร ไข่พะโล้หมดยังเนี่ย ทหาร ไข่พะโล้หมดยัง ต้มใหม่ยัง คนไหนเป็นคนฮะพ่อครัวเนี่ยกินอะไรวันนี้ อ๋อโอเคขอบคุณมากนะขอบคุณนะเอ้าหัวหน้า อยู่ทุกวันเลยเออขอบคุณมาก หัวหน้าหน่วยฮะ เฮ้ยใครใครเดินไปเอาฝั่งนู้นมา ไปวันละสี่สิบสี่ห่อไปบอกผมให้มาเอา ตรงไอ้ศูนย์ตรงนู้นนะ สวัสดี สวัสดี โอ้เละน่าดูนี่ อันนี้ทีมดอย เฮ้ยมาแล้วด้วยอยู่ที่นู่นไปกินเลยฝากไว้แล้ว โรตีฮารุน แต่ไปอาจจะหมดแล้วก็ได้นะเว้ย ดอย เป็นไงบ้างเจออะไรไหม
วันนี้ยังครับผม วันนี้
นี่มันเรียบขึ้นบ้างไหมเนี่ย
เรียบขึ้นครับแถวๆที่เมื่อวานที่เรา ขุดกันก็ก็เจอร่างนะครับ
เจอใช่ไหม
เจอร่างตอนเย็นครับ
อ๋อ
เจอที่เราขุดกันเมื่อวานที่เก็บมา
สวัสดีสวัสดี
ขาข้างนึงครับแล้วก็
ดาราตกลงเป็นดาราป่ะเนี่ยใช่ไหม
เป็นนามเรียกขานดาราครับ
นั่นเรื่องของดาราคืออะไร
เอ่อเป็นเหมือน รหัสนะครับเป็นครับผม
อ๋อแต่ไม่ใช่ดาราจริง
ไม่ใช่
อ๋อ นามเรียกขาน
ของผมดาราจุดสามครับ
อ่ะสวัสดีนะสวัสดีทุกคน เนี่ยที่บอกว่าเป็นดารา หัวเราะอีกแล้ว นามเรียกขานอันเนี้ย
แต่ก็ไวไปเยอะนะครับ ก็ก็ถือว่าไวมากนะครับตอนนี้ก็ขุดไปได้เยอะแล้วนะครับ
ใช่ไหม เหล็กก็ออกมาต้องเอาเหล็กออกไปเยอะ
ครับ
หลุมนี่มีอะไรไหมเนี่ย
ยังครับ
ฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไรนะ
แต่ผมว่าฝั่งฝั่งซีดีครับน่าจะเยอะ
ฝั่งทางเดินข้างหลังอ่ะ อืม
หลุมแต่ว่าอาจจะต้องเจาะเพิ่มอีกเยอะครับ
มันแผ่นเยอะดิแผ่นมันทับอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่เพราะว่าเดินขึ้นไปข้างบนจะเห็นชัดนะเดินตรงนี้หน่อย
เห็นเป็นหลุมเนี่ย
ใช่ครับเป็นหลุมเลย
อืม
ฝากไว้นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่พา เดี๋ยวผมพาไป
เออสบายมาก เกี่ยวเหล็ก
ไม่เป็นไรนะครับท่าน
สบายสบาย
ค่อยๆครับ
ฮึบ
ค่อยๆครับ ผมให้ยืมไม้เท้ากายสิทธิ์
ไม่เป็นไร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 สบายสบาย เดี๋ยวฝากถือนิดนึง
ได้ครับ
ไปเดินข้ามหน่อยก็ได้โอเคได้ละ
ได้ครับ
ได้เปิดสบายมา
ได้ครับ ถ้าไม่เจ็บตรงไหนนะครับ
ไม่เจ็บสบาย
ครับ
อันนี้ใครเผาอะไรวะเนี่ย
ตัดตัดตัดเหล็กตัดเหล็กครับ
อ๋อหลุมนี่ใช่ไหม
เราใช้แก๊สตัดเหล็กครับ
ครับ หลุมนี้ที่เจอไปวันก่อนนะครับ
อืม
ตรงเมื่อวานที่เราขุดคือตรงนี้ครับ
ไอ้แผ่นสามทันแผ่นมันตะลงมันกระแทกออกยังเนี่ย
แต่แท้ออกไปหมดเกือบหมดแล้วนะครับ
นะ เอาเลย
แต่ใต้นั้นที่เราเจอเมื่อกี้
ใช่
มันยังเป็นคานอยู่ข้างล่าง
แต่ตรงนั้นยังมีคานมีรูตรงนั้นอยู่ครับ
เป็นรูเป็นคานทับอยู่
คิดว่าตรงนี้น่าถ้าเปิดลึก
มันเป็นพื้นหรือมันเป็นคาน
เป็นเป็นพื้นทับกันอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีคานอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม เดี๋ยวให้ให้พ่อดูรูป นี่ฮะรูรูตรงนี้ครับ
แต่ไม่มีกลิ่นอะไรใช่ไหม
มีนิดหน่อยครับแต่ไม่ไม่แรงครับ
เอาโผล่ไปก็ไม่เจออะไรใช่ไหม
ยังไม่เจอครับ รูตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่เราขุดกัน
รูรูตรงหน้า
อ๋อ มันดำเงี้ยใช่
อันนี้อันนี้ด้านหน้าครับปักอันนี้ปากหลุมอันนี้ด้านใน
อ๋อ โอเคแต่ธรรมดามันก็จะมีโพรงมีอะไรบ้างนะ
มันจะเป็น
เนี่ยครับด้านในจะเป็นแบบเนี้ย
ตอนนี้มันก็จะทับทับทับกันเยอะฮะ
อ๋ออ๋อข้างในนะ
นี่เนี่ยในข้างในครับ
อ๋อ มันเป็นระหว่างชั้นนะมั้งนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่เจอใคร
จริงๆ จริงถ้าคนอยู่แบบนี้อาจจะรอดได้ถ้า
มันแคบมากเลยครับ
เฮ้ย
อยู่ตอนแต่ตอนแรก
มันแคบมากแล้วตอนนี้มันไปต่อ
แต่มันลงมาไม่ถึงอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ครับ
เออ
รูลึกอยู่
แต่ไม่มีกลิ่นเขาก็เลยไม่ได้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 ขุดต่อ
จาง
อ่า
เข้าไป
ผมคิดว่าใต้นี้น่าจะมีเยอะครับ
โอเค
ถ้าต้องแต่ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
ก็ใช่เพราะเราเหลืออีกเท่าไหร่ยี่สิบกว่าคนใช่ไหมยี่สิบแปดคนเนาะ
ใช่ครับ
อืมไป
ค่อยๆนะครับทำความลงเหล็ก
สบาย ไม่เป็นปัญหา เมื่อกี้เกี่ยวเหล็กหน่อย โมเดลมองกล้อง เมื่อคืนอยู่นี่เหรอ
นี่หลุมนี้ลึกมากเลยครับ
นี่ลงไปถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย มันต่ำกว่าระดับดินแล้วนะเนี่ย อันนี้แบ็คโฮก็ขุดให้ใช่ไหม
แต่ว่ามัน ใช่ครับแต่มันก็ทรุดลงไปเยอะครับ
เนอะ
ผมว่าน่าจะจมจมลงไปเยอะเลย
เพราะระดับดินมันอยู่ด้านขวาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
บริเวณตรงตรงท่อเนี่ยครับแดงๆเนี่ยเราเจอร่างตรงนี้เยอะมากๆโซนเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันซีซีดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ผมว่าโซนนี้ต้องเจออีกเยอะแต่ว่าเราอาจจะต้องเอาออก
เอ้าต้องลุยต่อ
ครับผม
เอาให้ได้สามยี่สิบแปด
เต็มที่ครับ
ใจถึงใจเฮ้ยเป็นไง ไอ้เล็กเหลือใหญ่ไปเนี่ย
น่าจะไม่แน่ใจนะครับน่าจะพี่ใหญ่หรือเปล่าครับ
ฝาแฝดสลิ
หรือว่าพี่เล็กไม่รู้เหมือนกันมาก
เออ ผัดกันมาเหรอมาหลอกคน ไม่รู้ใครเป็นใคร ตรงยี่แปดหาคนขับไม่ได้เหรอเนี่ย เห็นเขาบอกจะให้คนขับขยับออก โอเค เรียบร้อยดีนะ ขอบคุณทุกคนมากนะไปกินโรตีกันนะ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ผ้าใครเนี่ย
ผ้าน่าจะเป็นผ้า
ผ้าพวกเรามั้ง
ข้างในครับ
อืม ไปโอเค
ถือกล้องให้มา
ไม่เป็นไรได้ไหม เดี๋ยวจับไอ้ดอยไป
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไอ้ดอยมีไม้เท้าเอาไม้เท้ามึงก็พยุงไปดิ
เชิญ สบายมากครับ
เออมันตัวใหญ่ดีนะดอย ใหญ่กว่าพ่อไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับ
นะ
พ่อผมจะจะ สูงไม่เท่าผมครับผมจะได้แม่มานิดนึงครับ
อ๋อ
เพราะด้านด้านนี้เลยครับ
เด้อได้มีตัวให้เกาะสบาย
ค่อยๆนะครับค่อยๆครับ
โอเค
มันที่เนี่ยครับเมื่อกี้
น้ำเรียกขานดาราเนี่ยฮะ อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ลุยต่อ น่าจะสักอาทิตย์ไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืมเพราะข้างล่างมันตันเหลือเกินมันแน่น
คิดว่าถ้าเจอก็เจอเยอะเลยนะครับ
อืมจะเป็นกลุ่มเนี้ย
ปวดนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือที่นี่ไง
เดี๋ยวท่านเช็คขาก่อนไหมครับ
ได้ได้ได้
ข้างในเป็นแผลหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรหรอก ครับผม ขอบคุณมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ต้องไปล้างตัวก่อนเพราะว่าเรามือไปสัมผัสโอเคขอบคุณมากทุกคนนะ
ครับ
ไปหาโรตีกินนะเว้ยไม่รู้อยู่ที่ไหนมัน ต้องถามฮารุนผู้นำมา